นั้นผมชอบเขียนเพลงเพื่อชีวิตชอบเขียนเพลงที่เป็น
อืม
บทบาทของชีวิตมากกว่า
อืม
แต่เราว่าเราทำอย่างนั้นทำไม่ได้
กลุ่มที่กลับมาทั้งหมดก็คือกลุ่มคาราวานกับน้าหมูทั้งหมด
ครับครับ
อืม
ต้องกลับเขาต้องส่งกลับก่อนแต่ไม่เป็นไรเราก็ถือว่านั่นคือ
ครับ
ประสบการณ์ชีวิตในป่าช่วงหนึ่ง
ครับ
ลุงก็บอกสหายก็ไม่เป็นไรหรอกเราก็ทำงานของเราที่เรารักเราชอบ ไม่จำเป็นจะต้องไปทำเพลงปฏิวัติก็ได้ถ้าทำไม่ถนัด
อืม
แต่จิตใจเราก็ เป็นสากลของโลกการปฏิวัติของโลกก็ได้วันนั้นผมจำได้ ผมส่งลุงขึ้นช้าง พอท่านขึ้นช้างเสร็จบอกสหายสุขภาพแข็งแรงนะดูแลตัวเอง ให้ปลอดภัยทุกคน
ครับ
เดี๋ยวยังไงสหายเราได้เจอกัน
อืม
ไงผมก็ไม่เข้าไปในเมืองไทยแล้วเพราะผมตัดสินใจแล้วเราก็เสียดายลุงแล้ว
อืม
ก็ยื่นกระดาษใบหนึ่งมา
อืม
สายลองสายประทีปลอง เอาเพลงนี้ไปดูนะ
ครับ
ถ้าลงไปแล้วหรือไปอยู่ จังหวัดอื่นก็แล้วแต่ถ้าใช้ได้ก็ลองจะเอาไปดู
อืม
ผมก็รับ
ครับ
มาก็ไม่ได้เล่นไม่ได้เลยก็เก็บเลยเก็บเข้าเป้
อืม
แล้วยังไม่รู้เลยเพลงมัน ก็แค่ เดือนเพ็ญ แสงเย็นเห็นอลามนะป่ะอ๋อ
อืม
ก็ไม่ได้คิดอะไร
ครับ
จนกระทั่งเข้าเมืองปลายปี25เนี่ย ก็เอาเนื้ออะไรมาให้เพื่อนๆดู ทุกคนเฮ้ย เพราะนี่หว่า
อืม
มีโน้ตตัวเลขกำกับมาด้วยดาดาดีดาดา
แต่งเป็นทำนองมาแล้วด้วย
แต่งเป็นทำนองมา
อืม
ก็เลยพากันร้อง
อืม
โอ้เพลงนี้พอเสร็จแล้วเฮ้ยเพลงมันดีมากเลยดังมากมากเลย
ครับ ครับ อืม
นั่นคือ สุดท้ายที่สุดที่ <coughs> ส่งลุงส่ง ก็เรียกปรมาจารย์ใหญ่ของผม
ครับ
ขึ้นช้างแล้วก็ได้เพลงนี้กลับมาสู่เมืองไทยและเพลงนี้ก็ส่งผลสะเทือนต่อ
ครับ
สังคมไทยอย่างใหญ่หลวง
ก็คือเพลงเดือนเพ็ญนี่เอง
เดือนเพ็ญเนี่ยจริงๆเพลงชื่อเพลงคิดถึงบ้าน
ครับ
ที่เขาเรียกเดือนเพ็ญมันง่ายเพราะว่ามันขึ้นคำว่าเดือนเพ็ญมาเลยติดปากกัน
อืม
ก็คือผลงานของลุงผีชิ้นสุดท้ายก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตจากเรา
ครับ ครับ
หรืออาจจะมีชิ้นสุดท้ายกว่านี้เราก็ไม่ทราบแต่ว่า
อืม
อันนี้เป็นชิ้นที่ผมได้ชิ้นสุดท้ายจากท่าน
อืม
แล้วก็ไปรับเสร็จแล้วปีหลังๆนี้ก็ไปรับศพกลับมากันครับแล้วก็กลับเข้ามาในเมือง
อืม ก็เพลงนี้ก็คือผ่านน้าหมูมานี่เอง
ครับใช่